อย่าไปเฮ็ดอย่าไปหาทำมันนะ นี่ไปบักลาไป ปล่อยแล้วนะครับ ไปหาแม่เด้อบักลา <laughs> นะครับผมไปแล้ว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกซอกทุกหลืบและทุกมุมนะครับผมพ่อกับผมอีสาน hunter channel อยู่แล้วนะครับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> อยากว่าก็ มื้อนี้พาเบิ่งแนวเด็ดๆครับผม อยากว่าก็ <laughs> นี่ ฟานหน่อยนะครับผมนี่ เห็นบ่ ฟานหน่อยนะครับนี่ อยากว่าก็ ผมเห็นมันยางมาเล่นนะครับผม เย้ยอยากบอกอยู่ตาหักแห้งนะครับนี่ มันเห็บเอาออกให้มัน ผมสีปล่อยมันนะครับนี่มาอยู่ประเทศเขานี่ก็ ยังไม่หาเห็ดนะครับผม ของสงวนนะครับเป็นสัตว์สงวนของไอ้ประเทศเกาหลีนะครับนี่ เป็นสัตว์สงวนนะครับนี่ คือมัน ยังไม่หาเห็ดของเขานะครับผม คือเป็นสัตว์สงวนสัตว์อนุรักษ์นะครับนี่ มาอาศัยอยู่ประเทศเขาหาอยู่หากินประเทศเขานะครับผม อาศัยประเทศเขาอยู่กับอย่าไปหาเห็ดของเขานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับผมบอกพี่บอกน้องนะครับนี่ คือเอาใบเบิ้งสวยงามนะครับนี่อย่ามาเห็ดมันนะครับ เบิ้งสวยงามกับพ่อนะครับผมนี่ บ่เห็ดบ่เห็ดบักหลาบ่เห็ด บ่ย่านบ่ย่าน <laughs> นะครับผม กะ บ่มีอย่างไรนะครับ ผมเห็นมันกะว่าตาดีกะจับเบิ้งซื้อครับผมแม่มันกะวนเวียนน้ำมันนี่ครับผมกะสิปล่อยมันนะครับผม คือ บ่เห็ดมันนะครับผม ตาหักดีครับผมนี่ <laughs> อย่าบอกก็ เอาละครับผมแม่มันก็แล่นวนอยู่นะครับผม ก็ เดี๋ยว มันสิอันนี้นะครับผม เอาละครับผมสิปล่อยนะครับผมอันนี้เฮ้ยบอกอยู่ตาหักแห้งนี่ครับนี่ในป่า อยากบอกอยู่นะครับนี่อยากบอกอยู่ ฟานนะครับ อย่าไปเฮ็ดอย่าไปหาทำมันนะ นี่ไปบักลาไป ปล่อยแล้วนะครับ ไปหาแม่เด้อบักลา <laughs> นะครับผมไปแล้ว ย่างไปแล้วครับ เพิ่งออกนะครับนี่มันตัวน้อยๆอยู่นะครับ ปล่อยมันนะครับผม ก็เอาละครับผม <sighs> เห็นฟานหน่อยนะครับผม ซอยเหลือชีวิตมันนะครับ มาอยู่อาศัยอยู่ประเทศเขา กฎหมายเขากับควบคุมมันอยู่นะครับผมใช่ไหมฮะเฮ็ดหาทำมันนะครับ พวกฟานพวกเก้งพวกกวาง หมูป่านกเป็ดหมู่นี่ ใช่ไหมฮะเฮ็ดนะครับ แต่ว่าสำหรับไก่ป่านะครับ ไก่ป่าหรือไก่ฟ้านี่ เขายังสามารถกินได้อยู่นะครับ ตามที่ผมศึกษามา ตามที่ผมได้ค้นคว้าหาความรู้มานะครับผม จากปากผู้นั้นจากปากผู้นี้เนี่ยครับ ไก่ฟ้าหรือว่าไก่ป่าที่ผมลงไปคลิปก่อนหน้านี้นี่ คือยังกินได้อยู่นะครับผม ยังดักได้อยู่คือเฉพาะ เป็นบางหม่องนะครับผมหม่องใดเขาอนุรักษ์ หรือว่าเขาสงวนกับยาเบียดของเขานะครับผม เพราะว่ามันจะมีเฉพาะหม่องนะครับผมหม่องที่เขาไปเฮ็ดบ่ได้อยู่หม่องที่เขาไปหาบ่ได้ก็อย่าไปเฮ็ดของเขานะครับผม คือมันจังไหนล่ะ สัตว์พวกนี้นี่ ก็คือว่าล่ะครับผมเป็นสัตว์สงวนนะครับ อันใดเขาแพงเขาห้ามก็อย่าไปเฮ็ดของเขานะครับผมเฮ็ดเฉพาะที่เขาเฮ็ดได้นะครับ คือว่าล่ะครับ ผมมาตกปลาครับนี่ <laughs> ถ้าได้ปลาตัวดอกพี่น้อง นี่เบ็ด ลงไว้สองหลังนะครับผม บ่ค่อยหมันนะครับมันนี่ห่วยนี่หยังคาไปถือดิ วานกระดิ่งติง <laughs> เฮ้ยเนาะ สิได้เมียไปกินมาม่าซื้อแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ผมว่า บ่ค่อยหมานมาได้นะครับมันนี่ ก็ เอาละครับผมก็สินั่งถ่าตกปลาอีกจักน้อยนะครับจะสิกลับบ้าน เอาครับผมรับชมรับฟังนะครับผม เอาละครับผมกับข้าวก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่แหละครับอาหารขอบจักรวาลนะครับผม มาม่าครับผมกับทอดไข่ นี่ก็เป็นตำมาม่านะครับอันนี้ก็ทอดไข่นะครับผม เอาละครับผมหากินประมาณก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมบึ้ดมาเนี่ย <laughs> อยากบอกก็แจ๋ว
ยับ
<laughs> กับนกแก้วครับผมสองคนเอ้า ลืมตัวละ แม่ กินข้าว กินข้าว นอนบ่ นอนครับ ไอ้เป็นอยู่เห็นงานน้ำกันนี่แหละครับผมเป็นนอน <laughs> เอาสองคนนี่นะกัน <laughs> ฮ่าฮ่าบัวก็ ตามมามาครับผมเนี่ย เอาไปน้องบัวก็ บัวก็ ขอท่าขนาด ปาดไข่ครับผม ขนม แท่นใจ แคบหมูนะครับผมแคบหมูมีแคบหมูแป้งคือขนมมันแท่นครับผม อาหาร เนาะผักบุ้ง ม้วนเข้าไป ครับผม หวาน สดก็ไม่ไงพี่น้องมือหวานนะน้องแก้ว <laughs> อยู่หวานนะครับ แซ่บขนาดครับผม หากินเมื่อวานนะครับมื้อนี้ ไปข้อฟันหน่อยนะครับ นี่แหละ เล็กตัวมันนะครับ <coughs> เล็กปล่อย เป็นสัตว์สงวนของเขา อย่ามาหาเห็ดนะครับ
เคยคุกข้าว
ตำรวจก็จับข้อเอานะครับ มาให้ของเขา นี่ครับผม กับเขากับน้ำครอบจักรวาล หรืออยู่บ้างนะ
ปลาว่ากินบ่ ปลา
ตอดอยู่เดียวมิดจัดเลย นุ่มเกาหลีมาจีเนี่ยปลอมกวนกูได้หนีมา ว่าสั่นมันจะได้อีหรอกปลา
เหมือนคนเก่า อยู่ข้อบ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าว อย่าบอกแล้ว
ผักบุ้งข้างล่างนี่บ่นี่ ตัวนี้
เอาวงของเรา ก็กินเนาะ เออยังว่าอยู่ แต่ว่านี่ <laughs> เอาปากกรอบเนี่ยก็ว่างเนี่ยมามากับทอดไข่ มามานี่ เฮ็ด ของธรรมดาเฮ็ดนี่มันบ่ธรรมดานะครับผม ใส่บักถั่วใส่ปลาหมึกใส่กุ้งหอยลงไปเข้าปากหัว ตักอีกแล้วระดับภัตตาคาร <laughs> เดี๋ยว
ตัวตำมาม่ากับทอดไข่
อาศัยอยู่ประเทศเขามาหาอยู่หากินประเทศเขาครับ เฮ็ดตามกฎตามระเบียบเขานะครับ อันใดเขาให้เฮ็ดก็เฮ็ด อันใดเขาบ่ให้เฮ็ดเฮาก็อย่าไปหาเฮ็ดนะครับผม อยากบอกอยู่
ในเขาเว้ยเฮ็ดก็บ่ต้องถ่ายคลิปเฮา
<laughs> โอ้ยเนาะ ไปจับข้อเอา เขายังเมืองสูงเรา ถ้าว่าเขาว่าจะบ่ได้ยินนะ เข้าท่ากันเนาะ เอาละครับผมนะครับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม มักกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเป็นดีนะครับผมบอกอยู่ ผมสิบ่ได้พัดพลาด คลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านี้ว่าสิพาไปดักไก่ป่านะครับผมติดตามไปเด้อพระเอกเพชร ฝากนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ